สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามในเรื่องของการต่ออายุกรมธรรม์นะคะ มีน้องถามมาว่า ไม่ได้ชำระเบี้ยประกันมา 3 ปี กรมธรรม์ขาดอายุต่ออายุกรมธรรม์ได้หรือไม่ คำตอบคือต่อได้นะคะ เพราะกรมธรรม์มีสัญญาว่า ถ้ากรมธรรม์นั้นขาดอายุไม่เกิน 5 ปี ก็จะสามารถกลับมาต่อให้เป็นสถานะปกติได้ โดยมีเงื่อนไขให้เลือก 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 คือชำระเบี้ยประกันที่ค้างทั้งหมดนะคะ แล้วก็ชำระปีต่อๆไปได้เลย และแบบที่ 2 ค่ะ เลื่อนวันเอาประกันภัยให้ยืดตามระยะที่เราไม่ได้ชำระเบี้ยมานั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องยื่นเอกสารการต่ออายุ และแถลงสุขภาพว่าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ในการที่จะต่อกรมธรรม์ฉบับนี้ พร้อมทั้งต้องชำระหนี้ที่ค้างอยู่ในกรมธรรม์ทั้งหมดบวกดอกเบี้ยที่ค้างด้วยนะคะ กรมธรรม์ก็จะกลับมาสู่สถานะปกติตามที่บริษัทนะคะ เป็นผู้พิจารณาให้กลับมาอยู่ในสถานะนั่นเองค่ะ